วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้นั่งดูซินด้าเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็เห็นเด็กๆหลายคนนั้นเขาแย่งกันตอบ บางคนก็ตอบถูกบ้างผิดบ้างนะครับในส่วนของเนื้อหาสาระการเรียน แต่เด็กๆเขาก็ happy กันนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ
วันนี้ซินด้าได้เรียนออนไลน์ด้วยนะคะ คุณครูให้ตอบแต่ผิดถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ มันมันเป็นการเรียนรู้ค่ะ นี่นะคะ ไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ สำคัญอยู่ที่ เราได้มีโอกาสตอบนะคะ